เพราะว่าหมอเห็นคนไข้เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะ ดังนั้นคนในครอบครัวที่แท้จริงเนี่ยเราจะไม่ทิ้งกันในวันที่คนไข้ไม่มั่นใจแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงพัสพร ทมทิตชงค์นะคะ ชื่อเล่นว่าหมอน้ำหวานค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เกียรตินิยมอันดับ1แล้วก็เรียนต่อสาขาวิชาทันตกรรมจัดฟัน หลักสูตรปริญญาโท แล้วก็ประกาศนียบัตรขั้นสูงมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางจัดฟันค่ะ จริงๆแล้วอะสมัยก่อนตอนที่เรียนนะคะ เป็นคนที่ฟันเหยินมากๆอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นได้ไปเจอคุณหมอจัดฟันเฉพาะทางเนาะ หลังจากนั้นคุณหมอก็คือช่วยแก้เรื่องของฟันเหยิน แล้วก็ทำให้เราอะสวยขึ้น ดังนั้นพอเราเรียนทันตแพทย์เสร็จปุ๊บก็เลยมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะเรียนจัดฟันเพื่อว่าช่วยคนไข้ต่อนั่นเอง อยากจะบอกคนไข้ที่กลัวหมอฟัน หรือว่าเคยได้รับประสบการณ์การจัดฟันที่ไม่ค่อยดีเนี่ยลองมาเจอคุณหมอก่อน คุณหมอน้ำหวานเนี่ยใจดีมากนะคะ แล้วก็หมอเนี่ยรักษาคนไข้ทุกเคสเสมือนว่าคนไข้ทุกคนเป็นญาติพี่น้องหมอเลยค่ะ เคสที่ประทับใจที่สุดเป็นเคสผ่าตัดขากรรไกรเคสหนึ่งค่ะ ซึ่งคนไข้เนี่ยมีภาวะซึมเศร้านะ แล้วก็หลังจากที่ผ่าตัดขากรรไกรไปอะค่ะ เขามีความรักตัวเองมากขึ้น เขารู้สึกว่าเขาสวยขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น ดังนั้นมันก็เหมือนเป็นการรักษาควบคู่กับทั้งสุขภาพช่องปากเขา แล้วก็รวมถึงจิตใจเขาด้วย ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันเหมือนเป็นน้องสาวคนหนึ่งอยู่เลยค่ะ หมอคิดว่าคำชมเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจคุณหมอนะคะ ให้คุณหมอเนี่ยตั้งใจทำงานต่อไป แล้วก็อยากจะใช้วิชาชีพนี้ค่ะทำให้คนไข้มั่นใจต่อไปได้ค่ะ สำหรับคนไข้ที่มีความกังวลนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวคุณหมอเลยนะ สามารถ walk in เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยเนาะ กังวลตรงไหนแจ้งคุณหมอคุยให้ได้เรียบร้อยเลย แล้วก็ที่เนี่ยค่ะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามารับข้อมูลจากคุณหมอกันแล้วกันเนาะ เดินทางง่ายติด BTS นะ ฉะนั้นคนไข้มาตามนัดได้แน่นอน คลินิกสะอาดนะคะ อุปกรณ์ครบถ้วนแน่นอน แล้วก็คุณหมอทุกท่านเป็นคุณหมอที่มีความรู้ตั้งใจรักษาคนไข้ แล้วก็จบเฉพาะทางแน่นอนค่ะ